สวัสดีครับวันนี้นะครับเรามา เก็บเปลือกองุ่นกันนะครับหลังจากที่เราปลูกไปแล้วสามปีสามปีนะครับ วิธีการง่ายๆก็คืออย่างนี้นะฮะ อย่างนี้เลยนะฮะ เริ่ม จากข้างล่างนี่มาฮะที่มัน อ่าเปื่อยมาแล้ว เริ่มอย่างนี้เลยนะครับ เจาะเจาะ อย่างนี้เลย การเก็บ เปลือกองุ่นมันเป็นวิธีที่ จะทำให้เรากำจัด เรื่องของแมลงได้ด้วยนะครับ อย่าง แมลง อย่างมดหรือว่า เพลี้ยแป้งนะครับอย่างที่เห็นนะครับอย่างนี้นะครับ เพลี้ยแป้ง จูส ตรงนี้นะฮะเพลี้ยแป้ง